สวัสดีครับ รถไฟ ทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของวันนี้เราอยู่กันที่ อาร์ บี หนึ่งห้าสอง ฝนขึ้นมาแล้วนะครับหนึ่งห้าสองอยู่แถว หมู่บ้านนวโชตินะครับ แถวแม่ แม่กาไล่ แถวหลังๆ เทศบาล ตำบล แม่กานะครับ อาร์ บี หนึ่งห้าสองนะครับ เสาตัวนี้ต้นยี่สิบหกนะครับเบอร์ยี่สิบหก ทั้งหมด เก้าสิบสองต้น นะครับ สองอพาร์ตเมนต์นะครับ ก็ เคยพาเพื่อนๆมา ดูแล้วนะครับ ช่วงแม่กานะครับตำบลแม่กาเทศบาลหลังเทศบาลแม่กา ก็ มาอัปเดตนะครับ อัปเดต เสา เก้าสิบสองต้นก็เสร็จไปเยอะแล้วนะครับ นะครับวางคานไปได้เยอะแล้วนะครับ พาเพื่อนมาดูคานนะครับ วางมาได้เยอะแล้วนะครับ วางไล่แล้วก็เทพื้น นะครับมันยังขาดช่วงอยู่นะครับ มันจะไปต่อกับ ช่วงหนึ่งห้าหนึ่ง แถวแถวแม่กาหลวงนะครับ เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆ หัวเสายังอีกเยอะนะครับต้องรอหัวเสาแล้วก็รอปิ้นนะครับ ยังอีกหลายต้น ก่อนที่จะ เชื่อม ต่อกับหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ หนึ่งห้าสองเสาเก้า สิบสองต้นหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสิบสองต้น นะครับต้นหนึ่งก็ห่างกันสามสิบเมตรนะครับเสา คู่หนึ่งห่างกันสามสิบเมตรนะครับมือผมสั่นๆนะครับ ผมปรับไม่เป็น แก้สั่นกันสั่น นะครับ ก็พยายาม ไม่ให้สั่นนะครับมือนิ่งๆนะครับลงคลิปไปเพื่อนๆแนะนำโอ้สั่นจังเลยแอดมินนะครับ ก็ก็มือสมัครเล่นมือใหม่นะครับ มันก็อย่างอย่างนี้แหละ <laughs> นะครับ ผมพยายามนำเสนอเกี่ยวกับ การสร้างทางรถไฟนี่แหละ สายเหนือนะครับสายเด่นชัยเชียงของ นะครับ เก้าสิบสองต้นก็เสร็จได้สัก เฉลี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ ครับ เฉลี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสาก็ เหลืออีกไม่เท่าไหร่ละนะครับ ที่จะ เทหัวปิ้นวางอะเกเดอร์นะครับ ก็ พยายามประเมินผลให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ หมายถึงเสานะครับยังไม่รวม ยังไม่รวมคานไม่รวม วางหินวางหมอนวางราง อีกหลาย step ครับต้องใช้ระยะเวลา เป็นปีนะครับปีเจ็ดหนึ่งนะครับ สัญญาเสร็จปีเจ็ดหนึ่ง นะครับถึงได้ใช้รถไฟ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ <coughs> เสียงไปแล้วนะครับ วันหนึ่งก็เจอ สามฤดูเลยนะครับตอนเช้าหนาว สายร้อนบ่ายๆฝนตก เสียงหายไปแล้วนะครับ ก็เก็บภาพไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมพยายามมือนิ่งแหละนะครับ เราต้องแก้ไขนะครับ เพื่อนๆติมาติชมมาแล้วก็รับรับฟังหมด แต่มือผมมันมันไหวไหวจริงๆนะครับ ก็ยอมรับนะครับ ครับบรรยากาศ หนึ่งห้าสอง แถวแถว แมกกาไล่นะครับ เนี่ยเครื่องจักร เริ่มมาเอาแบบละนะครับเตรียมจะเข้าแบบเอาแบบ พาไปชมมาร์เก็ตเดอร์นะครับ พาไปชมคาน ครับ ครับ <laughs> มาไกลๆเสียงรถหน่อยนะครับ มีหนึ่งห้าสองนะครับ เสร็จแล้วห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เสานะครับ เราอยู่กันที่เบอร์ยี่สิบหกครับ เบอร์ยี่สิบหก ครับส่วนตรงนี้ก็ วางวางคานมาแล้วนะครับ วางคานตั้งแต่เบอร์เก้าสองมา มาถึงเบอร์ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด มาถึงเบอร์ยี่สิบแปด นะครับ ตั้งแต่ยี่สิบแปดไปถึง เบอร์เก้าสิบสองนะครับวางเสร็จแล้ว นะครับ ครับวางวาง แล้วก็เริ่ม เท พื้นนะครับ ครับเริ่มเทพื้น เทไล่มานะครับ ครับที่มีบันไดการตกราวกันตก นะครับช่วงนู้นแหละนะครับไกลๆนะครับก็เท เทพื้นกันอยู่นะครับ เทพื้น ครับ เนี่ยครับเพื่อนๆพื้นใต้เนี่ยต้องเทนะครับ เทแล้วก็ลงหินประหลาด ลง วางหมอนวางรางนะครับตามสเต็ป ตั้งแต่เก้าสิบสองมาจนถึงเบอร์ยี่สิบแปดนะครับเสร็จแล้ว นะครับ ไล่วางคานมาถึงนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับตั้งแต่ยี่สิบแปดไปถึงเก้าสิบสอง วางคานเสร็จแล้วนะครับ ยังเหลือตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ ยี่สิบเจ็ดถึงเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ นะครับหนึ่งถึงเบอร์ยี่สิบเจ็ด คิดไปสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับ นะครับช่วงหนึ่งห้าสอง นะครับแมกาไล่นะครับเทศบาล ตำบลแมกานะครับ นะครับหนึ่งห้าสองอยู่ที่ แมกาไล่นะครับ หลังเทศบาล แมกา เก้าสิบสองต้น นะครับ เสร็จไปแล้วตั้งแต่เบอร์ยี่สิบแปดถึงเบอร์เก้าสิบสอง ยังเหลือเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ยี่สิบเจ็ด นะครับที่ต้องวาง เฉลี่ยแล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับประมาณนี้นะครับ นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมผมพยายามจะไม่ให้สั่นนะครับ มือมันมันมือใหม่นะครับ หัดทำคลิปขอบคุณเพื่อนๆที่ให้คำแนะนำติชมมานะครับน้อมรับนะครับผมน้อมรับหมด นะครับ เดี๋ยวจะไป หนึ่งห้าหก ไปหนึ่งสองสี่ นะครับเข้าไปในเมืองพะเยาแล้วก็ตีไปที่อำเภองาวกันต่อ แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆอัปเดตพอประมาณนะครับ นะครับ เราก็พยายามเจาะทีละจุดละจุดให้เพื่อนๆแต่ผมพยายามแก้ไขมือสั่นอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมแต่ละจุดกันนะครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ